สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปฏิบัติงานหน้าเครื่องกลึงให้ปลอดภัย สิ่งแรกที่เราคำนึงถึงก็คือการแต่งกายนั่นเอง ซึ่งวิธีการแต่งกายที่ถูกต้องนั้นก็คือ 1. สวมเสื้อช็อปนะครับ 2. กางเกงขายาวสีดำและ 3. รองเท้า safety เพื่อป้องกันอันตราย ต่อไปนะครับ สิ่งที่ไม่ควรสวมใส่ขณะปฏิบัติงานกลึงนั่นก็คือ 1. แหวน 2. ต่างหู 3. กำไล และ 4. รองเท้าแตะนะครับ เหตุผลที่ไม่ควรสวมใส่เครื่องแต่งกายที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ เช่นรองเท้าแตะ ถ้าเราใส่รองเท้าแตะเนี่ยขณะปฏิบัติงานกลึงเนี่ยอาจจะมีชิ้นงานหรือเศษโลหะเนี่ย มาตกกระทบโดนเท้าแล้วทำให้เกิดอันตรายได้นะครับหรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือกำไล ถ้าเราสวมใส่กำไลขณะปฏิบัติงานกลึงเนี่ยอาจจะมีเศษโลหะที่เกิดจากการกลึงเนี่ยมาพันกับข้อมือเราไม่เกิดอันตรายต่อชีวิตได้นะครับ สิ่งต่อไปที่ต้องคำนึงถึงนั่นก็คือของเครื่องกลึงนั่นเอง ซึ่งสิ่งแรกที่จะคำนึงถึงนั้นก็คือ หัวจับนะครับ ซึ่ง ถามว่าทำไมต้องเป็นหัวจับก่อน เพราะว่า ถ้าหัวจับเนี่ยทำการล็อกไม่แน่นเนี่ยขณะที่เราทำการเปิดเครื่องแล้วหัวจับเนี่ยเกิดการหมุนขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้หัวจับเนี่ยหลุดออกมาและกระเด็นใส่ตัวผู้ใช้งานให้เกิดอันตรายต่อชีวิตได้นะครับ สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงต่อไปก็คือป้อมมีดนั่นเอง ซึ่งป้อมมีดเนี่ยถ้าเราทำการ ล็อกป้อมมีดไม่แน่นนะครับ ขณะที่เราทำการปฏิบัติงานเนี่ยอาจจะทำให้มีดกลึงเนี่ยที่ทำการกลึงกับชิ้นงานเนี่ยเกิดการงัดขึ้น หรือมีดกลึงเนี่ยทำการหลุดออกจากตัวป้อมมีดเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานได้นะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือ ศูนย์ท้ายแท่นนั่นเอง ซึ่งศูนย์ท้ายแท่นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำการเช็คสิ่งแรกนั่นก็คือ ตัวระยะของศูนย์ท้ายแท่นนะครับ ต้องเช็คดูว่าตัวระยะของศูนย์ท้ายแท่นเนี่ย มันทำการ เคลื่อนที่เข้าเคลื่อนที่ออกเนี่ย ได้ดีไหม จะทำการเช็คต่อไปนะครับว่า ตัวศูนย์ท้ายแท่นเนี่ยมันทำการล็อกตำแหน่งได้หรือเปล่าของส่วนระยะก็คือทำการล็อกตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่า ตัวระยะเนี่ยมันไม่ทำการเคลื่อนที่แล้ว ต่อไปนะครับ สิ่งที่เราต้อง ทำการเช็คก็คือ การเคลื่อนที่ของศูนย์ท้ายแท่นนั่นเอง ตอนเราเช็คว่าศูนย์ท้ายแท่นเนี่ยมันขยับ ไปและกลับ ได้สะดวกไหมแล้วทำการเช็คด้วยนะครับว่าตัวศูนย์ท้ายแท่นเนี่ย มันทำการล็อกตำแหน่งให้อยู่กับที่ได้หรือเปล่าจะสังเกตนะครับว่าเมื่อผมการล็อกตำแหน่งตรงนี้เนี่ยไม่ศูนย์ท้ายแท่นเนี่ยมันสามารถขยับเขยื้อนได้แล้ว ซึ่งถามว่าทำไมต้องทำการเช็คศูนย์ท้ายแท่นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำการกลึงเนี่ยเราต้องการเอาศูนย์ท้ายแท่นเนี่ยทำการยันสู่ชิ้นงานเพื่อไม่ให้ชิ้นงานเนี่ยทำการแกว่งนะครับ ถ้าศูนย์ท้ายแท่นมันล็อกตำแหน่งไม่ได้ หรือว่าตัวระยะเนี่ยมันทำการล็อกตำแหน่งไม่ได้เนี่ยอาจจะทำให้ชิ้นงานเราเนี่ยเกิดการคดหรือว่า ทำให้ขนาดเนี่ยขาดนะครับขณะทำกลึงชิ้นงาน ต่อไปนะครับ สิ่งที่เราต้องการตรวจเช็คนั่นคือตัวสวิตช์นั่นเอง ซึ่งจะสังเกตนะครับว่าตอนนี้ตัวสวิตช์เนี่ยอยู่ตำแหน่ง off เราต้องทำการเปิดมาตำแหน่ง on นะครับ ตอนนี้ไฟจะเข้าเครื่องแล้ว จะสังเกตได้จาก ที่ตอนนี้นะครับ ตัวจอมอนิเตอร์เนี่ยมันได้ทำการเปิดติดแล้ว แสดงว่าตัวเครื่องเนี่ยมีกระแสไฟเนี่ยเข้าเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่มีไฟเข้าตัวเครื่องแล้วนะครับ ต่อไปเราต้องทำการตรวจเช็คว่าตัวเครื่องเนี่ยมันทำการเปิดติดไหม โดยการนำฝาครอบนี้ออกมานะครับ ซึ่งฝาครอบเนี่ยก็เป็น safety ของเครื่องกลึงนะครับ ต่อไปเราทำการแกะสวิตช์ตรงนี้ เพื่อดูว่าหัวจับเนี่ยมันเกิดการหมุนไหม จะสังเกตนะครับว่าไอ้เจ้าหัวจับเนี่ยมันเกิดการหมุนขึ้น ซึ่งสาเหตุมาจาก ตัวปุ่มนี้ ซึ่งปุ่มนี้มันมีชื่อว่าปุ่ม emergency นั่นเอง ซึ่งเป็นระบบป้องกันชั้นหนึ่งของเครื่องกลึงนะครับ เราต้องทำการ ดึงปุ่ม emergency นี้ออกมา แล้วลองมาทำการ เปิดเครื่องดูอีกครับว่ามันเปิดติดไหม จะสังเกตนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยทำการเปิดติดแล้ว ต่อไปนะครับ สิ่งที่เราต้อง ตรวจเช็คต่อไปก็คือระบบเบรกนั่นเอง ซึ่งขณะที่เราทำการระหว่างที่เราทำการปฏิบัติงานกลึงเนี่ย อาจจะมีมีดหรือชิ้นงานเนี่ยมันหลุดออกมาจากหัวจับนะครับ ซึ่งระหว่างนั้นเราต้องทำการ ดูนะครับว่าเบรกมันใช้ได้ไหม ซึ่งระบบเบรกของเครื่องกลึงนั้น คือตัวนี้นั่นเองตัวสีแดงตัวนี้ครับเป็นระบบเบรกของเครื่องกลึงนะครับ เมื่อเราทำการกดหยุดเบรกลงไปเนี่ย จะสังเกตนะครับว่าตรงหัวจับเนี่ยเกิดการหยุดหมุนขึ้น จะสังเกตนะครับว่าระบบเบรกของตัวเครื่องเนี่ยสามารถใช้งานได้ดี ซึ่งก่อนที่เราจะทำการปฏิบัติงานหน้าเครื่องกลึงเนี่ยเราต้องทำการตรวจเช็คนะครับว่าระบบเบรกของตัวเครื่องเนี่ย มันทำการใช้งานได้ถูกต้องไหมใช้งานได้ดีหรือเปล่า เพราะว่าถ้า เราไม่ตรวจเช็คระบบเบรกก่อนเนี่ยขณะที่เราทำการปฏิบัติงานเนี่ย อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ถ้าเราไม่สามารถกดเบรกได้ ต่อไปนะครับเราจะมาดูอุปกรณ์ที่ใช้กับเครื่องกลึงกันนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะแนะนำก็คือ T-slot นั่นเอง ซึ่ง T-slot เนี่ยหน้าที่ของมันก็คือ ทำหน้าที่ในการล็อกป้อมมีดนะครับ เพื่อให้ ตัวน็อตเนี่ยทำการล็อกมีดให้แน่น เพื่อให้ปลดให้มีดเราเนี่ย มีประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ เพื่อให้มีดเนี่ยตัดเฉือนชิ้นงานได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับผม โดยตัว T-slot เนี่ยตรงหัวสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะมีขนาดพอดีกับตัวน็อต เพื่อง่ายต่อการล็อกป้อมมีดนะครับ ต่อไป T-chuck นั่นเอง ซึ่ง T-chuck เนี่ยหน้าที่ของมันคือทำการ ขันหัวจับนะครับ เพื่อทำการขยายปากของ ตัวหัวจับแล้วก็ ทำการล็อกหัวจับนะครับ เพื่อหน้าที่ของมันคือเพื่อทำให้ล็อกตัวชิ้นงานให้แน่นขณะนี้เราทำการปฏิบัติงานกันนะครับ ซึ่งตัวของ T-chuck เนี่ยหัวมันจะเป็นสี่เหลี่ยม ซึ่งขนาดจะพอดีกับตัว ของที่ขันของหัวจับนะครับผม ต่อไป สิ่งนี้เรียกว่ายันศูนย์นั่นเอง ซึ่งยันศูนย์ของมันเนี่ยหน้าที่ของมันก็คือ เอาไว้ทำการยันศูนย์ชิ้นงานนะครับ ถามว่ายันศูนย์ชิ้นงานเพราะอะไรเพื่อเผื่อขณะที่ชิ้นงานเนี่ยมีความยาวแล้วทำการกลึงเนี่ยตัวยันศูนย์เนี่ยมันจะทำที่ในการยันศูนย์ชิ้นงานนะครับ เพื่อให้ชิ้นงานเนี่ยมีความตรงมากที่สุดไม่ให้ชิ้นงานเนี่ยแกว่ง เพื่อขนาดตอนเราทำการกลึงชิ้นงานเนี่ย ชิ้นงานของเราอาจจะไม่คดแล้วจะมีขนาดที่เที่ยงตรงนะครับ ต่อไปนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยทำการใช้อุปกรณ์ของสำหรับเครื่องกลึงเนี่ยเสร็จแล้ว สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือการจัดวางให้มันเป็นระบบระเบียบนั่นเอง ซึ่ง ถามว่าทำไมถึงต้องทำการจัดวางอุปกรณ์พวกนี้ให้มันเป็นระบบระเบียบ เพราะว่าขณะที่ ถ้าเราทำงานเนี่ยถ้าเราไม่จัดวางเป็นระเบียบสมมติอย่างเช่น เป็น ทีชักเนี่ยมันอาจจะแบบถ้าเราทำงานกลึงอยู่มันอาจจะทำการกระเด็นลงมา โดนหัวจับอาจจะทำให้ชิ้นงานเนี่ยหลุดออกจากหัวจับหรือว่าไอ้เจ้าทีชักเนี่ยอาจจะ กระเด็นมาใส่ตัวผู้ปฏิบัติงานได้นะครับ อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ ต่อไปครับสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือเครื่องมือวัดที่ใช้ในงานกลึงนั่นเอง ซึ่งเครื่องมือที่เราใช้ในงานกลึงเนี่ยนั่นก็คือ เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะครับ ก่อนที่เราจะทำการใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ได้เนี่ยเราต้องทำการ เอาปากเวอร์เนียร์เนี่ย มาชิดติดกันนะครับ แล้วดูว่า เวอร์เนียร์เนี่ย มันมีแสงลอดมาจากปลายคีบปากกาไหมตรงนี้ครับ ถ้าไม่มีเนี่ยแสดงว่าเวอร์เนียร์เนี่ยยังสมบูรณ์ 100% อยู่นั่นเอง หลังจากที่เราทำการใช้งานเครื่องกลึงเสร็จแล้วครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนั่นคือทำความสะอาดรอบๆเครื่องกลึงนั่นเอง เราต้องทำการกวาดพื้นบริเวณรอบๆเครื่องกลึงครับที่เราใช้งานเสร็จนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ใช้ต่อจากเราเนี่ย เกิดความสะอาดเรียบร้อยขึ้นเหมาะให้สถานที่เนี่ยเหมาะกับการทำงานนะครับ หลังจากที่เราทำการกวาดบริเวณรอบๆเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือ ทำการชโลมน้ำมันของตัวเครื่องนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเครื่องเนี่ยเกิดสนิมหลังจากที่เราทำการปฏิบัติงานเสร็จนะครับ โดยการทำการชโลมน้ำมันระหว่างล้างเลื่อนนะครับแล้วทำการผ้าเนี่ย ทำการเช็ดนะครับ เพื่อ ป้องกันไม่ให้ น้ำมันเนี่ย ทำการเคลือบกับตัวเครื่องเพื่อป้องกันไม่ให้สนิมเนี่ยที่เกิดจากการทำงาน หลังจากที่เราใช้งานปฏิบัติงานเสร็จนะครับ